อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับเช้านี้อัลฮัมดุลิลละห์ครับ ก็เยี่ยมชมครับ ฟาร์มเล็กๆครับเพิ่งเริ่มต้นครับ คู่นี้น่ารักมากครับหนูม่อนครับ Green Cheek ครับ Green Cheek เป็นอีกคู่หนึ่งที่เพิ่งนำเข้ามาครับก็อายุนกก็ประมาณหกเดือน ส่วนตรงนี้ก็เริ่มเบิดครับนี่ผู้เมียครับมีใบตรวจเพศเรียบร้อยครับผู้เมียครับ ก็เริ่มหารังแล้ว แต่ยังไม่ออกแม่ไข่ครับ อีกคู่หนึ่งครับอีกคู่หนึ่ง นี่คู่นี้ก็รับมาจากสตูลครับ อีกตัวหนึ่งครับน่าจะอยู่ในรังครับ นี่ก็ไข่ลงมาแล้วครับแต่ตอนนี้ยังครับกำลังรอผลอยู่ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับก็เมียทั้งคู่ครับตอนนี้ก็สิ้นเดือนน่าจะหาคู่ให้สักสองตัวครับ อันนี้ไม่มีขอบครับไม่มีขอบสวยมากครับไม่มีขอบอีกตัวหนึ่งครับเรามีไข่หกฟอง เรามีไข่หกฟองครับไข่ไม่มีเชื้อครับไม่มีผู้ครับ ต้องหาผู้ให้ครับอืม ส่วนตรงนี้ก็เป็น นกแรกรุ่นที่เอามา มาขุนครับนกแรกรุ่น พร้อมกับกรงนี้ครับก็เป็นเขียวหัวดำด้วยตัวหนึ่ง อ่าทักทายแล้วทักทายแล้ว อ่าก็จะสะสมไปเรื่อยๆก่อนครับสะสมไปเรื่อยๆ งานอดิเรกครับงานอดิเรก มีความสุขกับงานอดิเรกในยามเช้าครับนี่รอบๆบริเวณครับก็จะขยายต่อไปครับ ขยายต่อไป มันก็เป็นหงหยกครับหงหยก ส่วนนี้ก็ไก่ครับตอนนี้ก็ให้ลูกแล้วนี่ถั่วฝักยาวครับลูกให้คนกินนกกินครับชอบมากครับนกกับถั่วฝักยาวครับ ตอนนี้เริ่มมีผลแล้ว เริ่มมีผลแล้ว ฝรั่งก็ส่วนหนึ่งครับที่นกตระกูลนี้ กัดกินแทะครับชอบมากครับฝรั่งตอนนี้ก็ออกผลเยอะ ก็คงจะได้หอแล้วครับ ก็เป็นนกดอกแตงอีกคู่หนึ่งครับ ขาวคู่แล้ว ด้านโน้นก็ตอนนี้เตรียมที่ไว้ครับ ยังกรงมาวางอีกลูกหนึ่ง แปดห้องครับ ด้านโน้นก็เป็นโซนนกเขาใหญ่ครับนกเขาใหญ่ อันนี้ไข่อีกแล้วครับ ไข่จริงๆครับไข่ลม ไม่ไข่ไม่มีเชื้อครับ เพราะไม่มีผู้ อืมวันนั้นเอาออกแล้วแข่งกันไข่ครับผู้ตัวนี้ไม่รู้ผู้หรือเมียครับ โดนตัวเมียไล่ตีครับก็ต้องแยกออก ต้องหาผู้ด่วนแล้วครับ ตอนนี้หมอนทองครับ ต้องกันตาข่ายครับไม่งั้นไอ้เจ้าไก่มันเข้าไปคุยเขี่ยหมดครับ ก็เริ่มสวยครับทุเรียนก็เริ่มสวยครับ มีหงเป่าสือครับมีห่ออยู่ครับ หงเป่าสือไส้แดงครับไส้แดง เดี๋ยวเร็วๆนี้ครับจะนำนกเข้ามาครับจะนำนกเข้ามา ครับก็คงจะให้เห็นภาพรวมๆแค่นี้ก่อนครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์